สวัสดีครับผมกาจันดารักพี่น้องนะครับอยากเห็นพี่น้องมีชัยชนะในชีวิตผมเชื่อว่าคำพยานที่พี่น้องจะฟังนี่นะครับจะช่วยพี่น้องมีความเชื่อมากขึ้นและพี่น้องจะได้รับความรอดได้รับพระพรจากพระเจ้าฟังคำพยานนะครับขอพระเจ้าพูดกับพี่น้องในคำพยานนี้นะครับขอบคุณครับ
ชื่อพิมพ์นะคะ สวัสดีค่ะ พิมพ์เคยทำงานที่โซเนวาสองปีกว่า แล้วก็ตอนนี้ได้กลับไปทำงานที่กรุงเทพแล้ว แล้วก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ เมื่อเดือนที่แล้วอะค่ะถามว่าผลกระทบกับการงานเรื่องโควิดไหม ถามว่า ผลกระทบทุกคน แต่ขอบคุณพระเจ้าที่ เขาไม่เอาเราออกหรือไม่ได้จ้างเราออกพระเจ้า เพราะเรามีพระเจ้า พระเจ้าก็ยังเก็บเราไว้ให้ทำงานอยู่ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าเมื่อเดือนที่แล้ว ตอนเด็กๆเคยกินไก่ย่าง <laughs> ที่สีเหลืองๆใช่ไหมแต่ บางคนอาจจะไม่เคยกินเนาะแล้ววันนั้นอ่ะก็เลยไปซื้อมากินแล้วสรุปว่ากระดูกไก่ติดคอแล้วก็มันรู้สึกว่ามันมันก็ลึกด้วยคือพิมพ์ก็เอานิ้วแหย่เข้าไปสุดนิ้วเลยเนาะมันก็โดนตรงนี้ค่ะแล้วทีนี้มันก็ไม่ออก แล้วมันเจ็บเอ่อก็อธิษฐานอธิษฐานแล้วก็พอ วันวันแรกติดไปทำงานทำไงก็ไม่ออกแล้วก็วันที่สองก็ยังเจ็บอยู่ก็เลยอธิษฐานพระเจ้าถ้าพระเจ้าจะให้ลูกตายกระดูกไก่แค่นี้ทิ่มคอลูกนะลูกยินดีเลยค่ะพระองค์เจ้าค่ะ <laughs> ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็กลับมาก็ เอามือค่ะล้วงเข้าไปอีกก็ไม่ออกก็เลยอยู่ๆก็ไม่ไม่รู้เพราะว่าพระเจ้าโดนใจหรือเปล่าบอกว่าเอาน้ำยาบ้วนปากอะ ไปฆ่าเชื้อ ก็เลยเข้าเอาเข้าไปแล้วก็ทำ ทำเข้าไปลึกๆอะแล้วก็เอาออกก็หลุดออกมาเลยก็เลยโอ๊ยอัศจรรย์ใจว่ามันออกมาได้ยังไงเพราะว่า พยายามที่จะเอานิ้วดึง เขี่ยออกเขาเรียกว่าอะไรนั่นแหละก็ไม่ออกค่ะ ไม่เห็น ก็ลงไปกับน้ำแล้วค่ะก็เลยไม่เห็นค่ะเลยขอบคุณพระเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้าสิ่งนี้เนาะเพราะว่าจริงๆแล้วก็จะเป็นพยานออนไลน์หลายครั้งแล้วแหละแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาพระเจ้าอาจจะให้มาเป็นพยานให้คนที่เกาะกูดก็ได้ค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ค่ะ ข้อพระคัมภีร์ข้อหนึ่งนะคะ หนึ่งเปโตรบทที่สี่ข้อแปดค่ะ เหนือสิ่งใดก็คือจงรักกันและกันให้มากเพราะความรัก ความรักนะคะให้อภัยบาปมากมายเพราะว่าความรักของพระเจ้าเนาะได้นำให้เราทุกคนเนาะได้มาเจอกันวันนี้แล้วก็เราได้มาเป็นพี่น้องกันขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักของพระองค์ค่ะ
ดีใจมากที่พี่น้องได้ฟังคำพยานนี้และผมเชื่อว่าพี่น้องได้รับการหนุนใจที่อยากจะมาเป็นลูกของพระเจ้าการมาเป็นลูกของพระเจ้าง่ายมากนะครับคือยอมรับว่าตนเองเป็นคนบาปและพระเจ้ารักพี่น้องส่งพระเยซูมาสิ้นพระชนไถ่บาปให้แก่พี่น้องหนังสือพระคัมภีร์หนังสือกิจการบทที่สิบข้อสามสิบแปดบอกว่าคือเรื่องพระเยซูชาวนาซาเรตว่าพระเจ้าได้ทรงเจิมพระองค์ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยฤทธานุภาพอย่างไรและพระเยซูเสด็จไปกระทำคุณประโยชน์และรักษาบรรดาคนซึ่งถูกมารเบียดเบียนเพราะว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับพระองค์พี่น้องครับผมเชื่อว่าเมื่อพระเยซูเข้ามาในชีวิตของท่านพระองค์จะรักษาท่านพระองค์จะช่วยท่านและขจัด สิ่งชั่วร้ายออกจากชีวิตของท่านพระองค์มีฤทธิ์เดชเพราะพระองค์เป็นพระเจ้าสิ่งนั้นได้เกิดกับชีวิตของผมด้วยพอมาเชื่อพระเยซูชีวิตผมเปลี่ยนไปมากพระเจ้าอวยพรพระเจ้าดูแลปลดปล่อยผมรักษาโรคผมอยากเชิญพี่น้องให้ต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตอธิษฐานว่าตามผมนะครับ ข้าแต่พระเจ้าลูกยอมรับว่าลูกเป็นคนบาป ลูกขอเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิต มาเป็นจอมเจ้านาย มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ลูกขอกลับใจจากความบาป และเดินกับพระองค์เจ้า เป็นลูกของพระองค์ ลูก เชื่อในพระองค์ ขอบคุณพระเจ้า ที่รับลูกมาเป็นลูกของพระองค์ ในนามพระเยซู เอเมน แสดงความยินดีด้วยนะครับ ผมอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงโปรดให้พี่น้องไปพบคริสตจักรที่ดีได้มีโอกาสอ่านพระคัมภีร์ศึกษาพระคัมภีร์ฟังคำสอน เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในไฟแห่งการฟื้นฟูรับใช้พระเจ้าและมีการเจิมมีพระพรมากๆมีความโปรดปรานจากพระเจ้ามากๆมีการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่ในชีวิตนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับขอบคุณนะครับแล้วเราพบกันในคำสอนหรือในงานฟื้นฟูหรือในคำพยานอื่นๆนะครับพระเจ้าอวยพรครับ